ไก่สะเต๊ะเมนูโปรดของครอบครัวทำทีไรก็หมดเกลี้ยงไม่เคยเหลือไว้ให้กวางกินเลยค่ะ
แต่เอาจริงๆกวางก็ไม่ค่อยกินอาหารเมนูแบบนี้เท่าไหร่ค่ะกวางชอบกินอาหารอีสาน
แล้วกวางจะทำไก่นมสดพริกไทยดำให้เขาได้ลองชิมกันด้วย
รอบนี้กวางจะทำไว้เยอะๆสำหรับเก็บแช่แข็งไว้กินนานๆทำไว้แบบนี้ก็จะสะดวกเหมาะกับครอบครัวกวางนะคะเพราะว่ากวางทำงานยุ่งมากไหนถ้ากวางต้องทำงานก็ออกจากบ้านตั้งแต่เช้ากลับถึงบ้านก็
ทำ วัน
2-3 ทุ่มครัวกวางจะกินข้าวเย็นก็ประมาณ
ครอบ
6 โมงเย็นถ้าจะรอให้กวางกลับไปบ้านไปทำให้ก็คงไม่ได้กินทำไว้เตรียมไว้แบบนี้ให้เขาทำกินเองอุ่นกินเองก็สะดวกดีค่ะเฉพาะน้องสาวเจสันแล้วก็หลานสาวนะคะของโปรดพวกเขาเลยค่ะสาวเจสันชอบมากถึงขั้นบอกกวางให้สอนหมักไก่หน่อยอยากจะทำกินเองไม่อยากรบกวนกวางก็จะแบ่งให้น้องสาวเจสันเอาไปแช่แข็งติดตู้เย็นไว้ที่บ้านด้วยว่าจะรีบทำรีบเสร็จกว่าจะทำเสร็จก็เกือบเที่ยงคืนครึ่งเช้าแม่ก็เอาน้องหยองมาส่งไว้กับยายตั้งแต่เช้าแล้วก็รีบออกไปทำงานก็เลยบอกนางว่ากวางทำไก่สเต๊ะแช่อยู่ในตู้เย็นนะนางก็รีบบอกลุงเลยค่ะวันนี้หนูขอกินข้าวเย็นกับไก่สเต๊ะป้านะคะ
โดย น้อง นาง เดี๋ยว อุตส่าห์ เมื่อ กวาง นะ